ได้เยอะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านแกเปกกาฬสินธุ์นะคะ เรามา
กราบสักการะ ปู่ศิลา
เออสักการะหลวงปู่ศิลานะคะ วันนี้เรากลับมาเยี่ยมบ้านที่กาฬสินธุ์นะคะ เจอคุณแม่มณีนะคะ แล้วก็เติบนะคะ เข็นคุณแม่มาเที่ยว คุณแม่สวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้คุณแม่แอลลูกผ้ามากกราบไหว้หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
แอลก็คือขอร้องนะคะ
ขอร้อง
เออ
ตั้งใจมุ่งมั่นเลย ฝั่งนี้ยังไม่เคยมา
เออสัญญาณจัดดิ
ชัดไหมคะเติบ
อ่า ก็เลยเพิ่งมาถึงค่ะ
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่เอ่อจำพรรษานะคะ ของหลวงปู่ศิลานะคะ เรามาอยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่ง
อันนี้เพิ่งสร้างเสร็จเอง
ที่เป็น รูปปั้นนะคะ
รูปปั้นของหลวงปู่ศิลา
อุทยานธรรมสถานของหลวงปู่ศิลานะคะ
ไปกันทีนี้
ไปมองนี่ลักษณะเป็นของที่ระลึกเลยของ
อ่า let's go นี่ใครที่ตั้งใจที่จะมากราบหลวงปู่ศิลานะคะ ก็ตั้งจิตตั้งใจนะคะทำบุญด้วยกันนะคะ พอดีตุ๊กซ่าเนี่ยเป็นคนยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเป็นคนกาฬสินธุ์บ้านเดียวกับหลวงปู่นะคะ เคยมากราบตั้ง เมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นน่ะ หลวงปู่ยังแบบว่าศรัทธาญาติโยมยังไม่ได้แบบเยอะขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมเยอะมากนะคะ ก็ ทำให้แบบว่า เป็นที่พึ่งนะคะของประชาชนนะคะ ทุก ทุกคนน่ะมาพึ่งหลวงปู่นะคะ เติบก็เข็นแม่นะคะ อุทยานธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา นู่นนะคะ นี่คือบรรยากาศจริงๆนะคะ ล่าสุดนะคะ ของ วันที่ สิบ สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่ เราได้มานะคะ
ใช่กันของพระขึ้นของอะไรของหลานเนาะ ล่ะ สุดยอดเลยหลวงปู่ศิลาบอก
ทาห้องงามเลย
ผ้าทองงามเลยว่าไง
แต่เกาท่าสีขาว
แสดงว่าท่านใจเป็นที่กราบไหว้เกิดผ้าทองเลย
เฮ็ดเห็นเป็นสัจธรรมมาเมื่อถึงเวลาก็สิมาเองวะเนาะ
เออ
เติบจะบนเติบ
แต่ก่อนที่สร้างนะคะยังไม่ได้ทาทองหรือว่ายังไม่ได้สำเร็จนะคะ
ทุก คุณนวพงศ์เป็นศิษย์โดยตรงก็เกิดปีละกา
ก็
อ๋อใจเพิ่นก็งามกัน
อายุหลวงปู่แปดหนึ่งนะคะ อย่าลืมซื้อนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ด้วยญาณบารมีหลวงปู่นะคะ หลวงปู่ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์ผู้เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้านะคะ <laughs> เออจะลูกชายก็จะพาแม่ นะคะ
แจ้งให้แม่
เออ ถ่ายกับหลวงปู่
เอาไก่เงินก่อนสวยมาก ให้แม่ได้ไปขยายร้านปัญญาหน่อยได้ล่ะ ผมมีภาพเขามาขายไทยภาพอร่อยอันของ
อ่าแอคสามสี่ มาอีกบาทหนึ่ง สามสี่
ก็นี้เป็นรูปปั้นหลวงปู่นะคะ ขอพรอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่จำพรรษาของหลวงปู่นะคะ
สีทองลาไปนี่ งาม
<laughs> คนก็จะขึ้นไปแล้วก็รอบๆก็จะเวียนเทียนนะคะ หลวงปู่มหาศิลา แล้วจะเป็น ดอกไม้ธูปเทียนบูชานะคะ
ตาต้นโพนี่ก็จะมางามแท้ตายให้แม่นั่นเลย
เออ สวยงาม เป็นสื่อมา
แม่สามสี่
คนหัวลูกละ ตาแล้วกินดังโยนเพิ่นเลยหลวงปู่
มันย้อนแสงบวน
ว่ามานะ
อ้าวต้นโพนี่มางาม แม่ไปทาย เออเรียกต้นโพแท้
ดีแล้วเนี่ย
อืมนี่หลานมาทายในลูกแม่ เออตัว รักแม่ฮักแม่ ได้ดีกับพ่อแม่ มันเป็นบุญเป็นคุณครับ กฐินนี่ดีก็ ถ้าให้เจริญรุ่งเรืองเลยพ่อแม่พญานาคเป็นคุกเป็นคุกเป็นวังของแท้ไป เศรษฐกิจก็นั่นมันเถอะ ใช่ไหม ไปมูโตขึ้นไปเบิ่งข้างๆเป็นแม่ขึ้นไปแม่ไปไว้ว่าให้เด้อ
<coughs>
ขึ้นไปแม่ไปไว้ว่า ขึ้นไปว่าเรื่องมาป้าดปากบ่ายฉันนำ
แม่มีเงินหน่อยวะ <laughs> ไม่ใหญ่
ว่าอยากได้ใจหน่อยๆแม่นำในได้บัดนั้น ต้องใจลูกคนหนึ่งให้หลายเลย เขาเปรียบเทียบไปของที่มันเลย
การเลยวะ
อ่าใช่เอาใจเล็กใจน้อยนะลูกหลาน เออ เปิดมาทายก็แม่อีกเป็นมาเอาใจเล็กใจน้อย
อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ลูกวีได้วีได้ก็ดู
ไม่หลายเลยแบบนี้ อืม พ่อแม่อยากได้ไก่น้อยนี่ล่ะอยากได้ไก่น้อยไก่
เดี๋ยวถ่ายร่วมกันอยู่แป๊บนึง ตั้งกล้องก่อน